ในคลิปนี้ครับเดี๋ยวมาสอนวิธีการใช้งานของตัวกล้อง Z9 Wi-Fi นะครับ ตัวกล้องนะครับก็จะมีปุ่มกด power กดเปิดปิดตัวเครื่องนะครับ ถ้ารถมีการสตาร์ทเครื่องยนต์ตัวกล้องก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ สังเกตสัญลักษณ์ไฟถ้าสีน้ำเงินมีการกระพริบนะครับ แปลว่าตัวกล้องมีการบันทึกนะครับ ก็จะบอกเวลาวันที่นะครับ วันเดือนปีนะครับอยู่ตรงนี้ ต่อไปนะครับวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับ ก็ทำการเข้าไปที่ตัว Wi-Fi นะครับเชื่อมต่อตัว Wi-Fi ที่ชื่อ BD เนี่ยครับ DVR ประมาณนี้นะครับ รหัสนะครับก็จะเป็น 12345678 นะครับ พอทำการเชื่อมต่อเสร็จนะครับ เข้าไปที่ตัวแอปรถแคมนะครับ ตัวนี้ครับ กดเข้าไปนะครับ ตรวจสอบนะครับชื่อ Wi-Fi นะครับ ตรงกับที่เราจับหรือเปล่านะครับ จากนั้นกด Connect นะครับ เท่านี้ก็เป็นการเชื่อมต่อตัวกล้องกับตัวมือถือแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราอยากดูไฟล์นะครับว่ากล้องมีการบันทึกให้กดตรงนี้ครับ รูปอัลบั้มนะครับก็จะมีไฟล์เราสามารถกดเข้าไปดูได้ เข้าไปเพลย์เล่นนะครับ อันนี้คือการเล่นดูย้อนหลังนะครับทำการดาวน์โหลดก็คือกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด ประมาณนี้รอให้มีการหมุนครบนะครับ ก็ถือว่าดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการตั้งค่า การตั้งค่านะครับ จะมี 2 ส่วนนะครับ ก็คือเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ก็คือรองรับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ 2 อันนี้นะครับ ก็สมมุติว่า ถ้าเราทำการแก้ไขตรงนี้วนลูป1นาที2นาที3นาทีนะครับ เมื่อกี้เป็น 3 นาที แก้ไขเป็น 1 นาที ตัวด้านล่างก็จะเป็น 1 นาทีนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนด้านล่างเป็น 3 นาที ตัวด้านบนก็จะ 3 นาทีเหมือนกันนะครับ ก็คือมันซิงค์เหมือนกันนะครับ เมนูต่อไปก็เหมือนกับการตั้งค่ากล้องทั่วไปนะครับ บันทึกเสียงเวลานะครับ แล้วก็ format card นะครับทำการ format card ตรงนี้ได้เลย พอ format card ไปแล้วก็จะไม่มีอัลบั้มไฟล์ละ ถ้าเราดาวน์โหลดมานะครับ ให้เราปัดออกแอปหนึ่งครั้ง แล้วเข้าไปที่รถแคมใหม่ กดที่อัลบั้มตรงนี้นะครับ อัลบั้มอย่าไป connect นะครับ กดอัลบั้มก็จะเจอไฟล์วิดีโอที่เราทำการดาวน์โหลดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์รูปที่เราดาวน์โหลดมา การใช้งานก็จะประมาณนี้ของตัวกล้อง Z9 นะครับ ปุ่มกดตรงกล้องจะแทบจะไม่มีผลในการใช้งานเลย ส่วนมากใช้งานในแอปนะครับ